ครับผมสวัสดีกันอีกคลิปนะครับยังไงก็ต้องสวัสดีครับเพราะมารยาทคนไทยต้องสวัสดีนะเจอกันในทุกคลิปก็ต้องสวัสดีคลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย VIP ครับฮานอย VIP ตั้งแต่ลงมานี่หลุดวันเดียวมั้งที่หลุดไปเลยนะไม่มาเลยเมื่อวานฮานอย VIP เด่นเด้งบนล่างนะครับแต่เจาะไม่เข้า 6-7 ดันไปคู่หน้านะครับ และสถิติที่เดินสุดตอนนี้ของฮานอย VIP คือ100มาปิดครับ100หรือตัวแทนของมันมาปิดซึ่งเมื่อวานฮานอย670 67010ใช่67010หลักร้อยก็คือ6นะครับตัวแทนของ6คือ1วันนี้ผมก็คงจะเป็น61ครับผมในเมื่อมันเดินอยู่ผมคงไม่ทิ้งแน่นอนฟัน6ครับ เจาะ06ครับ16ครับ46ครับ76ครับ96ครับ แล้วก็การชุด1ก็จะเป็น17 17 19ก็พะวง10แต้มเหมือนกัน หลักร้อยใส่1นะครับหลักร้อยใส่1ในเมื่อมันเดินอยู่ผมก็จะเดินจะจับสูตรนี้ต่อไปจนกว่ามันจะหลุดหรือจนกว่ามันจะไม่มา2ตัวแต่มันก็ยังมาตัวหรือ2ตัวตลอดนะมันก็แทบจะไม่หายเลยตั้งแต่เอาง่ายตั้งแต่วันที่6อ่ะตั้งแต่ผมฟันวันที่6มามันยังไม่เคยฟันถูกทุกรอบครับตั้งแต่วันที่6นะฟันถูกทุกรอบ6 7 8 3วันแล้วฟันถูกก็คือถ้าใครรูดรวยแต่ใครเจาะยัง <laughs> ใครเจาะยังถ้าใครรูดรวยใครรูดใครวิ่งกันรวยครับเล่นปลอดภัยสุดก็คือวิ่งบนรูดล่างนะครับหรือไม่ก็ท่านไปวิ่งอย่างเดียวก็ได้วิ่งล่างวิ่งบนแล้วแต่ท่าน เนาะก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรมากมายไปกว่านี้ครับฮานอย VIP คนดูน้อยเพราะว่าน่าจะเล่นกันตั้งแต่ฮานอยเฉพาะกิจฮานอย ปกติฮานอยพิเศษนอกจากคน FC เยอะจริงๆบางครั้งก็เยอะเมื่อวานเป็นครั้งแรกที่ฮานอย VIP หลักพันครับคนดูหลักพัน แต่ผมก็ไม่ค่อยแต่มีจะ พูดอะไรอย่างนึงแต่บอกอะไรอย่างนึง ลาวพัฒนาที่ลงไป ลาวพัฒนาที่ลงไปคนดูประมาณเกือบ 8,000 ครับแต่แปลกครับคนติดตามผมอยู่แค่ 2,000 กว่า <laughs> ไม่รู้มาจากไหนน่าจะกดติดตามกันบ้างนะพูดถึงถ้า 8,000 8,000 มากดติดตามสักครึ่งนึงยังได้สัก 4,000 เพิ่มเป็น 6,000 แต่มาดูเฉยๆไม่กดติดตามเสียดายครับ เลขก็เข้านะไอ้ลาวพัฒนา เห็นมันดูคนดูคลิป 8,000 ผมตกใจเลยแต่ไม่มีคนติดตามเพิ่มเลยเพิ่มน้อยมาก นึกว่ามาสักครึ่งนึงก็ยังดีโอเคครับฮานอย VIP ออกผล ตุ้มครึ่งครับขอให้รวยขอให้เดินต่อนะขอให้รวยทั้ง3ฮานอยเลยนะครับขอให้รวยทั้ง3ฮานอยนะครับจากช่องอาร์นิเคอิขั้นเทพครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม